จะห้าคนนั้นน่ะ ชื่อชื่อเหมือนเดิมหลายคนเลย
Nothing's true. Fire and wind.
ช่วยธนูกันอยู่นะ ธนูธนูโดนแล้ว
อย่าบอกนะมันเล่นกันบน
โดน
Nothing's true.
ตัวละ
อ๋อ ธนู
ธนู เขาก็ธนูเหมือนกัน
มาแล้วเจอ Edward ดีนะบอกเปลี่ยน
Fire and wind. Everything is permitted. Fire and wind.
ผมแอบยิง Edward มันอยู่อะ
Edward มันอยู่ด้านบนมันเล่นบนผมเข้าไปไม่ถึงเลยนะ
ใช่ใช่ ผมแอบยิงข้างบนเหมือนกัน
ยิงธนูมันก็ได้ปล่อยธนูมันเอาให้หมด
อ๋อขอกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเวลาเล่นแบบนี้ถ้าธนูเล่นแรงเนี่ยเขาเล่นแผนนี้เลย ผมคำรามผม cooldown อีกอะครึ่งสามสิบวิอะ หนีก่อนก็ได้สามสิบวิเดี๋ยวคำรามมาเดี๋ยวค่อยเข้า
Fire and wind. Fire. How boring.
พูดถึงเรายึดธงเลยก็ได้นะ ถ้ามันไม่มี ธนูมันก็ตายแล้วด้วยเอาเลย
มันลงมาแล้วลงมาแล้ว
สิบวิสิบวิเตรียมเข้าเลยเดี๋ยวผมคำรามให้เอาเลยเอาเลยเอาเลย เข้าเลยเข้าเลยคำรามให้แล้ว
โอ้ย มีใครว่างไหม
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยชุบให้เอาเร็วเลยเอ้าธนูมา ตายเลย
Fire and wind. Fire.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
On the double.
เตรียมวิ่งนะเตรียมวิ่งนะ ไป
ต้องต้องเอาธนูมันก่อนธนู
ผมยิงแล้ว
อ่ะสวยงาม
เออนั่นแหละไปเลยเป็ด ไปทหารโลด
ทำไมอะไรเราเล่นธงก็ได้น่ะเรายึดแต้มไปอ่ะสปาร์ตาคัสเราดันไม่เราดันสู้เขาไม่ไหวแล้ว มันตัวขึ้นบันไดด้วยถ้ามันกันสองมุมยังไงเราก็บุกยากตัวเนี้ย
ไม่ต้องบวกก็ได้ผมยิงให้จากไกล
โอ้สวยงามสวยงามสวยงามว่าคุณเป็ดเข้าแล้วเอาเลย เมื่อกี้เข้าล้วงสวยเลย
Everything.
เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
ๆไฮเปอร์มินอยู่ข้างบนว่ะ
เจอโล่แล้ว เจอโล่ โล่ เจอ เออเก็บให้หมด เพราะว่าเลือดมันลดมันจะวิ่งหนีขึ้นข้างบน
โอ้ย โอ้ยข้างบนตายหมดครับ ข้างบนตายหมด แต่ผมไม่ตายเลย
หมดยัง
โคตรโหดอ่ะแอบยิงแบบไม่มีใครรู้เลยอะ
มันจะรู้ไหมว่า